ครับผม นี่เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำอาหารอีกหนึ่งอย่างนะครับผมนี่ เมื่อวานเราทอดเขียดไปแล้วนะครับ เมื่อวานเราทอดวันนี้เราจะมาต้มนะครับผมนี่ต้มเขียดน้อย อีสานบ้านเฮานะครับผม เดี๋ยวมาติดตามกันนะผม ตอนนี้ก็ รอน้ำเดือดสักหน่อยนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะใส่เครื่องปรุงใส่ ลงไป นะครับผม เดี๋ยวรอมาเบิ่งกันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดสักหน่อย ครับตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาปรุงรสเลยนะครับ นี่พริกแกงบ้านๆนะครับผมนี่ ใส่ไปเลยครับ ต้มแบบง่ายๆนะผม ดีช่วงนี้ฝนตกออกไปไหนลำบากนะครับนี่พี่น้องเอาแบบง่ายๆนะผม โอเคน้ำแดงๆครับ ผงเทียมสักหน่อยนะผมเนี่ย ผงชูรสลงไปนะครับเนี่ย ตามด้วยน้ำปลานะครับ ใส่ไปครับ นี่นะครับผมเนี่ยแหลมเลยเป็นไงครับเนี่ย เดี๋ยวรสชิมรสชาติกันครับ <coughs> วาย ใส่ไปสักหน่อยครับ นี่ครับผม ต่อเดือดนะครับ ทำแบบง่ายๆได้กินไว้นะครับ นี่เขียดเรานะครับผมเมื่อวานเราทอดวันนี้เราต้มนะครับผมเนี่ย เขียดน้อยเขียดน้อยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามา ใส่ไปเลยนะครับ ต้องรอน้ำเดือดนะครับถ้าน้ำไม่เดือดเหม็นคาวนะครับผม โอ้โหพี่น้องเลย คือจะอร่อยแท้นะครับจามนะครับนะ เดี๋ยวใส่ไปนะครับ นี่ใส่ไป ช่วงนี้เขียดหลายนะครับพี่น้องช่วงนี้ฝนตกแบบนี้นานี่เขียดหลายนะครับผมเนี่ย ใส่ไปเลยครับ นี่ก็ กันมันขาวนะผมครับเนี่ย เป็น อีสานมาผมเรียกผักชีหูเสือนะครับผมเนี่ย ช่วยดับกลิ่นคาวได้ดีนะครับนี่ใส่ลงไปเลยครับนี่ กลิ่นก็ หอมอยู่ครับผมใส่ไปครับดับกลิ่นคาวนะครับเนี่ย ใส่ไปเลยครับเนี่ย ช่วงนี้ออกไปไหนไม่ค่อยได้ครับฝนตกทุกวันนะครับเนี่ย โอเครอมันเดือดนะครับเนี่ยพี่น้อง อืม รอให้ เดือดผักชี หูเสือนี่สุกนะครับผม เนี่ยไม่นานนะครับผมเนี่ย แบบง่ายๆนะครับเนี่ยสูตรนี้ครับผม สีสันเป็นไงครับน่ากินไหมครับพี่น้อง มาติดตามกันนะครับ ครับ กำลังเดือดได้ที่นะครับผมเนี่ย เดี๋ยวมาชิมก่อนครับผม ว้าย สงสัยอร่อยแน่งานนี้ครับเนี่ย อืม เดี๋ยว ใส่มะขามสักหน่อยครับผม จะได้เปรี้ยวๆนะครับผม สักหน่อยครับผม นี่นะครับ นี่ใบมะขามอ่อนนะครับกวนไม่พอนะครับผมเนี่ย เก็บมาได้แค่นี้ครับหายาก ใส่ไปเลยครับ ใบมะขามอ่อนนะครับ นี่ ตัวเล็กๆก่อนนะครับเนี่ยเดี๋ยวมาชิมกันนะครับ เดี๋ยวผมต้มเขียดต้มเขียดนะครับ เดี๋ยวชิมก่อนนะครับ อืม ครับเรียบร้อยสุกแล้วนะครับผม นี่นะครับผมนี่ต้มเขียด อีสานมันบ้านนะครับ เขียดน้อยเขียดน้อยนะครับผมนี่ นี่นะครับผมเขียดคันลอย ครับผมเรียบร้อย